สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับคุณครูอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ คุณครูชื่อว่าคุณครูเนตรชนกดวดกระโทกค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าคุณครูหมิวนะคะ วันนี้นะคะเรื่องที่เราจะเรียนกันคือเรื่อง การบวกจำนวนนับสองจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินเก้าค่ะ เรามาฝึกทักษะการนับจำนวนนะคะ แล้วก็เติมตัวเลขลงในช่องว่างกันก่อนค่ะ มาดูรูปแรกค่ะ ปลาสีส้มมีทั้งหมดกี่ตัวคะ เด็กๆช่วยคุณครูนับหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีทั้งหมดเจ็ดตัวใส่ตัวเลขค่ะ ตัวเลขแบบนี้เรียกว่าตัวเลขแบบฮินดูอาราบิกนะคะ มาดูปูค่ะ มีกี่ตัวคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปูมีทั้งหมดสิบตัวนะคะ แล้วมาดูปลาต่อไปค่ะ มีกี่ตัวคะ หนึ่ง สอง สาม มีทั้งหมดสามตัวค่ะ แล้วดูปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สองตัวถูกต้องค่ะ แล้วปลาต่อไปล่ะคะ มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีทั้งหมดหกตัวค่ะ มาดูปลาตัวที่ใหญ่ที่สุดค่ะ ปลาฉลาม ปลาฉลามเด็กๆเห็นมีทั้งหมดกี่ตัวคะ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมดหนึ่งตัว มาดูปลาปลาที่สวยๆนี่นะคะว่ามีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ตัวค่ะ แล้วปลาปักเป้าล่ะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีทั้งหมดแปดตัวค่ะ แล้วหอยล่ะคะ มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมดห้าตัวค่ะ แล้วตัวกุ้งนี่ล่ะคะ มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า กุ้งมีทั้งหมดเก้าตัวนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ ให้เด็กๆนับจำนวนสิ่งของในตาราง แล้วเติมตัวเลขในช่องว่าง และเขียนเครื่องหมายถูกนะคะ เครื่องหมายถูกต้องนะ ในช่องที่มีสิ่งของมากที่สุด แล้วก็กากบาทในช่องที่มีจำนวนน้อยที่สุดนะคะ เรามาดูช่องแรกค่ะ เห็นไหมคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย เป็นรูปนกใช่ไหมคะ มีทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง มีรูปนกทั้งหมดสองตัว ช่องที่สองค่ะ เป็นรูปอะไรคะ รูปหมี มีหมีทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ มีหมีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะคะ ช่องที่สามเป็นเต่า มีเต่าอยู่ทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเต่าอยู่ทั้งหมดเจ็ดตัวค่ะ แล้วช้างนะคะอยู่ในช่องต่อไป มีช้างอยู่ทั้งหมดกี่ตัวคะ นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีช้างอยู่ทั้งหมดห้าตัวค่ะ ช่องต่อไปนะคะ เป็นช่องของสิงโตเจ้าป่าค่ะ สิงโตตัวนี้มีกี่ตัวคะ มานับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สิงโตมีทั้งหมดสามตัวค่ะ ช่องต่อไปเป็นช่องของม้าน้ำ มีทั้งหมดกี่ตัวคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ม้าน้ำมีอยู่ทั้งหมดสิบตัวนะคะ แล้วเจ้างูล่ะคะ เจ้างูมีทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ้างูมีอยู่ทั้งหมดหกตัว เขาบอกว่าให้เราขีดเครื่องหมายถูกในช่องที่มีจำนวนมากที่สุดใช่ไหมคะ เด็กๆคิดว่าช่องไหนที่มีจำนวนมากที่สุด มีสัตว์ในช่องนั้นเยอะที่สุด ช่องไหนคะ ม้าน้ำถูกต้องค่ะ เพราะว่าม้าน้ำมีจำนวนถึงสิบตัว เป็นจำนวนที่มากที่สุดนะคะ แล้วเขาบอกว่าให้เรากากบาทในช่องที่มีจำนวนน้อยที่สุด จำนวนใดคะ ตัวอะไรคะที่มีจำนวนน้อยที่สุด นก ใช่แล้วค่ะ นกมีจำนวนสองตัว เพราะฉะนั้นเราต้องกากบาทในช่องที่เป็นนกค่ะ อ่า ทีนี้เรามาทดสอบอันนี้ค่ะ ให้นักเรียนนะคะจับคู่ระหว่างภาพกับตัวเลขฮินดูอาราบิกให้มีจำนวนที่เท่ากันค่ะ โยงภาพเลยนะคะ มาดูภาพแรกค่ะ ภาพแรกมีกี่อันคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ภาพแรกมีสี่อัน ควรคู่กับเลขอะไรนะคะ ที่เป็นเลขแบบฮินดูอาราบิก เลขสี่อยู่ตรงไหนคะ อ่าโยงไปหาเลขสี่ค่ะ แล้วรูปนี้ล่ะคะมีกี่อัน รูปนี้มีอยู่หนึ่งอันนะคะโยงไปหาเลขหนึ่ง ภาพนี้นะคะมีอยู่สองอันโยงไปหาเลขสองค่ะ ภาพนี้นะคะมีอยู่หนึ่ง สอง สามมีอยู่สามอันค่ะโยงไปหาเลขสาม ภาพนี้ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีอยู่ห้าอันโยงไปหาเลขห้าค่ะ ทีนี้เรามาดูการบวกแล้วนะคะเด็กๆเห็นปลาไหมคะ ข้อนี้นะคะเขาบอกว่าปลาสามตัว รวมกับปลาหนึ่งตัว เท่ากับปลาสี่ตัว อันนี้นะคะเขาแทนจำนวนของตัวเลขด้วยรูปภาพนั่นก็คือการนำเอารูปปลานะคะมาใส่เอาไว้เพื่อให้เด็กๆนะคะรู้ว่าปลามีทั้งหมดกี่ตัว เขาบอกว่าปลาสามตัวเราก็แทนด้วยเลขสามนะคะรวมกับคำว่ารวมกับก็คือเป็นเครื่องหมายบวกนั่นเองนะคะหนึ่ง หนึ่งมาจากไหนหนึ่งคือปลาหนึ่งตัวหนึ่งก็คือตัวบวกนั่นเอง แล้วเท่ากับก็แทนด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะเห็นไหมคะเครื่องหมายขีดสองขีดตรงนี้เรียกว่าเครื่องหมายเท่ากับค่ะแล้วทีนี้นะคะสี่มีปลาทั้งหมดสี่ตัวนั่นฉะนั้นนะคะเพราะว่าผลบวกของเขาก็คือสี่ค่ะจำนวนที่ได้จากการบวกก็คือสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะเห็นรูปกล่องไหมคะ กล่องเนี่ยในช่องที่หนึ่งเห็นไหมคะมีกล่องอยู่ทั้งหมดกี่ใบ มีกล่องอยู่ทั้งหมดสองใบ รวมกับกล่องหนึ่งใบ สองบวกหนึ่งได้เท่าไหร่คะสองบวกหนึ่งก็คือหนึ่ง สอง สาม สองจะเป็นตัวตั้งนะคะแต่เขาแทนด้วยรูปภาพสองคือตัวตั้ง บวกคือเครื่องหมายบวกนะคะก็คือคำว่ารวมกับนั่นเองแล้วหนึ่ง หนึ่งคือตัวบวกนะคะ แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับ ส่วนสาม สามคือผลบวกที่การเอาสองมาบวกหนึ่งก็จะได้เท่ากับสามค่ะ ทีนี้นะคะเด็กๆมาเติมคำตอบที่ถูกต้องลงไปนะคะเห็นไหมคะเขาแทนจำนวนด้วยรูปภาพเหมือนเดิมแต่เขาให้ตัวอย่างมาเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกเห็นไหมคะ สี่ บวกสามเด็กๆมาดูซิเขาแทนรูปภาพสี่จริงไหมหนึ่งสองสามสี่ถูกต้องค่ะเขาแทนมาสี่ อันนี้นะคะมาดูรูปหัวใจหัวใจสีเหลืองหนึ่งสองสามนั่นก็คือเลขฮินดูอาราบิกแบบเลขสาม สี่บวกสามมีอยู่สี่บวกเพิ่มอีกสามนับไปค่ะสี่ห้า หก เจ็ดคำตอบข้อนี้ก็คือเจ็ดนั่นเองนะคะ ทีนี้รูปดวงดาวมีอยู่สองดวงจริงไหมคะหนึ่งสองจริงค่ะ แล้วก็รูปหยดน้ำค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้ารูปหยดน้ำมีอยู่ห้ารูปห้ารูปนะคะ เราก็นำสองบวกห้า สองบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่คะเรามีอยู่สองบวกเพิ่มอีกห้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคำตอบข้อนี้ก็จะเท่ากับเจ็ดนั่นเอง แล้วรูปนี้ล่ะคะหนึ่งบวกหกมีหนึ่งบวกเพิ่มอีกหกก็เท่ากับ เจ็ดเช่นเดียวกันนะคะ ข้อนี้ค่ะวงกลมสามวงบวกกับ ห้าเหลี่ยมนะคะเจ็ดอันนะคะสามบวกเจ็ดคำตอบข้อนี้ก็เท่ากับสิบนั่นเองค่ะทีนี้ข้อนี้นะคะข้อต่อต่อไปนะคะข้อสุดท้าย สี่บวกสองมีอยู่สี่บวกเพิ่มอีกสอง สี่ ห้า หกคำตอบข้อนี้ก็คือหกนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูอันนี้ค่ะแทนด้วยภาพเหมือนกัน รูปพัดลมนะคะ พัดลมด้านบนมีอยู่สองอันบวกพัดลมด้านล่างมีอยู่สามอันสองบวกสาม คำตอบก็คือห้าใช่ไหมคะ ทีนี้ภาพที่หนึ่ง มีรูปโทรศัพท์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าด้านบนมีห้าอันค่ะด้านล่างมีหนึ่ง สอง สาม สี่มีสี่อันนะคะ ห้าบวกสี่มีทั้งหมด เก้าค่ะ ภาพต่อไปนะคะเป็นรูปเสื้อค่ะเสื้อสีเหลืองมีทั้งหมดสามตัวหนึ่ง สอง สามนะคะบวกกับกางเกงสามตัวเหมือนกันหนึ่ง สอง สามแทนค่าก็คือสามบวกสาม สามบวกเพิ่มอีกสามคำตอบข้อนี้ก็คือ หกนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะมาดูกรรไกรค่ะกรรไกรมีกี่อันหนึ่ง สอง สาม สี่ด้านบนมีกรรไกรอยู่สี่อันค่ะด้านล่างมีกรรไกรสามอันสี่บวกสาม สี่บวกสามนะคะนับต่อไปเลยค่ะสี่ ห้า หก เจ็ดคำตอบข้อนี้ก็คือเจ็ดค่ะ มาดูค่ะข้อที่สี่ผีเสื้อมีอยู่ทั้งหมดหกตัว บวกกับดอกไม้สองตัวเป็นเครื่องหมายบวกนะคะรวมแล้วมีกี่ มีเท่าไหร่นะคะหก เจ็ดแล้วก็แปดคำตอบข้อนี้ตอบแปดค่ะ ทีนี้ให้เด็กๆนะคะแทนภาพแทนตัวเลขด้วยภาพนะคะ แทนภาพนะคะให้เป็นตัวเลขนะคะนับจำนวนภาพแล้วเขียนลงด้านล่างค่ะมีมีแครอทกี่อันคะ หนึ่ง สอง สามเราก็เติมไปค่ะ สาม สามบวกแอปเปิ้ลหนึ่ง สามบวกหนึ่งคำตอบก็คือ สี่นั่นเองค่ะ แล้วก็มีสับปะรดนะคะสับปะรดสองอันบวกกับแครอทอีกสอง สองบวกสองก็เท่ากับ สี่ค่ะ ทีนี้ข้อที่สามแตงโมแตงโมมีอยู่สองอันแตงโมบวกกับกล้วยหนึ่ง สองบวกหนึ่งเท่ากับ สามเก่งมากค่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะรูป เอ่อ สาลี่สองอันนะคะบวกกับองุ่นสามอันสองบวกสามคำตอบข้อนี้ก็คือห้าค่ะ รูปสุนัขสองตัวบวกกับลิงอีกสี่ตัวสองบวกสี่คำตอบข้อนี้ก็คือ สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หกคำตอบข้อนี้ก็คือหกค่ะ ทีนี้เรามาจับคู่การบวกกันนะคะว่าเด็กๆจะจับคู่ถูกต้องไหมข้อที่หนึ่งค่ะหนึ่งบวกหนึ่งได้คำตอบเท่าไหร่คะ มีอยู่หนึ่งบวกเพิ่มอีกหนึ่งคำตอบข้อนี้ก็คือ สองค่ะ สองบวกสาม มีอยู่สองบวกเพิ่มอีกสาม สอง สาม สี่ ห้าคำตอบข้อนี้ก็คือห้าค่ะ ห้าบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะมีอยู่ห้าบวกเพิ่มอีกหนึ่งก็คือ หกนั่นเองค่ะ สามบวกสองมีอยู่สามบวกเพิ่มอีกสองก็จะได้เป็นสาม สี่ ห้าคำตอบข้อนี้ก็คือ ห้าค่ะ ข้อที่ห้านะคะสี่บวกสองมีอยู่สี่บวกเพิ่มอีกสอง สี่ ห้า หกคำตอบข้อนี้ก็คือหกค่ะ สามบวกเพิ่มอีกสามเท่ากับเท่าไหร่คะสาม สี่ ห้า หกคำตอบข้อนี้ก็คือหกค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างค่ะตัวอย่างเขาบอกว่ามีไอศครีมสองถ้วยนะคะบวกกับไอศครีมอีกสี่ถ้วยนับต่อไปเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคำตอบของโจทย์ข้อแรกนะคะช่องแรกเนี่ยก็จะคือหกใช่ไหมคะผลรวมของเขาก็คือหกแต่เขาทำเครื่องหมายเท่ากับ แล้วให้เราเติมตัวเลข เขาให้สตรอเบอรี่เรามาหนึ่งผลเราจะทำยังไงให้ผลบวกนะคะของทั้งสองฝั่งมีผลบวกที่เท่ากันนั่นก็คือให้นำเอาตัวเลขมาบวกกับรูปผลไม้ที่เขาให้มานั่นก็คืออะไรคะอะไรที่บวกกันแล้วได้ผลบวกเท่ากับหกคะที่บวกกับหนึ่งแล้วได้เท่ากับหกนั่นก็คือห้านั่นเองค่ะห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกจริงไหมคะมีอยู่ห้าบวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นห้าแล้วก็หกค่ะคำตอบข้อนี้ก็คือหกนะคะทีนี้เรามาดูค่ะมีกุ้งนะคะกุ้งเทมปุระนะคะด้านนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าฝั่งนี้มีห้าค่ะบวกกับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแสดงว่าห้าบวกห้าก็คือสิบนั่นเองสิบนะคะจะทำอย่างไรให้ฝั่งนี้ก็เท่ากับสิบคำตอบเท่ากับสิบเหมือนกันแต่เขาให้รูปสุนัขมาสามตัวอะไรที่บวกกับสามแล้วได้สิบคะเลขอะไรคะเลขเจ็ดถูกต้องค่ะเจ็ดบวกสามเท่ากับสิบจริงหรือไม่เรามาตรวจคำตอบกันค่ะเจ็ดนับต่อเพิ่มไปอีกสาม เจ็ด แปด เก้า สิบถูกต้องค่ะข้อนี้ข้อที่สองนะคะคำตอบก็คืออะไรคะคำตอบก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าข้อนี้นะคะเก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบนะคะมีผลเอ่อมีเอ่อมะเขือเทศสองลูกนะคะบวกกับเท่าไรถึงจะได้คำตอบที่เท่ากับสิบนั่นก็คือบวกกับแปดนั่นเองนะคะข้อสุดท้ายค่ะข้อที่สามมีไอศครีมแบบถ้วยเอ่อแบบกลวยนะคะอันนี้เป็นแบบกลวยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบได้คำตอบเท่ากับสิบเหมือนกันเราจะทำฝั่งนี้ให้เท่ากับสิบแต่เขาให้เค้กมาห้าชิ้นเราก็ต้องบวกเพิ่มอีกห้านะคะถึงจะได้คำตอบเป็นสิบนั่นเองค่ะทีนี้นะคะการบวกนะคะก็คือการเพิ่มของจำนวนนะคะการบวกคือการเพิ่มของจำนวนมาดูอันนี้ค่ะเช่นแม่มีแอปเปิลสี่ผลมีส้มสามผลรวมแล้วแม่มีผลไม้ทั้งหมดกี่ผลการเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็คือการแทนค่าด้วยเลขฮินดูอาราบิกนั่นเองค่ะแล้วก็มีผลบูมีเครื่องหมายที่จะทำให้เกิดนะคะเกิดสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือเขาบอกว่ารวมรวมก็คือบวกนั่นเองค่ะสาม สามคือตัวบวกเครื่องหมายเท่ากับนะคะแล้วก็เท่าไหร่นั่นเองถ้าเขาแทนด้วยภาพเขาแทนด้วยภาพว่ามีแอปเปิลสี่ผลบวกกับส้มสามผลจะเท่ากับเท่าไหร่แบบนี้นะคะที่นักเรียนเห็น อ่ะดูตัวอย่างข้อนี้ค่ะเราจะนำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ พ่อซื้อต้นไม้มาหนึ่งมาสามต้นแม่ซื้อมาอีกสามต้นรวมแล้วมีต้นไม้กี่ต้นเราต้องนำสามด้านบนนะคะที่เป็นตัวตั้งนะคะมาดึงสามมาสามแล้วรวมคำว่ารวมก็คือบวกสามอีกอันนึงคือสามคือตัวบวกนั่นเองแล้วก็เครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมคะแล้วก็เป็นหก สามบวกสามเท่ากับหกใช่ไหมคะถูกต้องค่ะข้อที่สองนะคะฉันมีปลาทองห้าตัวแม่ซื้อมาเพิ่มอีกสองตัวฉันจะมีปลาทองกี่ตัวเขาบอกว่าเขามีปลาทองแล้วห้าตัวแม่ซื้อมาเพิ่มอีกสองตัวนั่นก็คือการบวกเพิ่มห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดนั่นเองค่ะข้อที่สามนะคะในสวนมีผีเสื้อสี่ตัวบินมาเพิ่มอีกห้าตัวในสวนจะมีผีเสื้อกี่ตัวอันนี้ก็ต้องดึงสี่มาค่ะสี่คือตัวตั้งเพิ่มคือบวกนะคะเครื่องหมายบวกห้าคือตัวบวกเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็คำตอบสี่บวกห้าเท่ากับเก้านั่นเองค่ะทีนี้นะคะคุณครูมีใบงานให้เด็กๆทำนะคะใบงานนี้นะคะจะให้เด็กๆนะคะเขียนผลบวกลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะพร้อมกับระบายสีให้สวยงามเด็กๆคนไหนนะคะที่ไม่มีเครื่องปริ้นสามารถวาดภาพนะคะที่คุณครูลงให้ดูเนี่ยใน YouTube แล้วคุณครูจะแปะเอาไว้ในไลน์นะคะให้เด็กๆนะคะวาดภาพตามที่คุณครูลงเอาไว้แต่ถ้าสมมุติคนไหนสะดวกสามารถปริ้นออกมาได้นะคะก็ให้ทำลงไปในใบงานเลยทีนี้เรามาดูข้อหนึ่งค่ะข้อหนึ่งนะคะมีระฆังช่องแรกมีหนึ่ง สอง สามบวกกับช่องถัดไปนั่นก็คือมีระฆังอีกหนึ่งอันเขาแทนด้วยเป็นอะไรคะด้วยรูปภาพแต่ให้เด็กๆเขียนคำตอบลงในช่องว่างให้เป็นตัวเลขแบบฮินดูอาราบิกนะคะเช่นสามบวกหนึ่ง สามบวกหนึ่ง สาม สี่คำตอบข้อนี้ก็คือสี่นั่นเองนะคะข้อที่หนึ่งแล้วก็มีรูปแพะค่ะแพะฝั่งนี้มีหนึ่งตัวบวกกับแพะอีกสองตัวให้เติมเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะอ่าอันนี้แอปเปิลสามผลบวกกับแอปเปิลสองผลเติมคำตอบเป็นฮินดูอาราบิกนะคะทำไปเลยค่ะให้ได้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าข้อนะคะ ทีนี้นะคะวันนี้นะคะคุณครู ก็ขอขอบคุณมากเลยที่ติดตามชมนะคะหากมีข้อสงสัยนะคะสามารถติดต่อสอบถามคุณครูได้ทาง ไอ ดี ไลน์ นะคะหมิวหมิวหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งค่ะหรือสามารถโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม ห้า ห้า หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ